ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Warrior สอง กันนะครับสำหรับ Anime Warrior Simulator เนาะยังไม่อยากชื่อพูดชื่อชื่อพูดชื่อเต็มนะฮะโอ้ดินพันแล้ว ก็วันนี้จะมาแนะนำเป็น game pass นะครับว่าเอ้ยเติมมาไหนดีนะครับสำหรับงบน้อยงบเยอะแล้วก็ไอ้พวกเหมานี่ก็น่าจะไม่ต้องถามกันแล้วเนาะวันนี้ไปจัดอันดับ game pass ที่ควรเติมนะครับตั้งแต่เข้ามาเล่นเลยนะครับนี่เลยใครที่มีงบน้อยนะครับไม่ค่อยมีลองค่อยๆเติมไปก็ได้นะครับแบบเผื่อใครอยากเล่นแบบนี้จริงๆเอาจริงมันก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากเนาะแต่พี่จะมาพูดให้ละเอียดละกันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นแบบไหนบ้างนั่นเองมาเริ่มกันที่อันดับแรกที่พี่ให้ซื้อนะครับสำหรับสาม game pass นะครับที่ให้ซื้อเป็นอย่างแรกเลยนะก็อันแรกคือ Auto Clicker นะครับตัวนี้เอาจริงก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ถ้าเราจะตั้ง เอ เอฟ เค โดยที่ไม่พับจอแค่ตั้งเอ่อเซตให้มันคลิกรัวๆไว้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ใช้คอมก็ Tiny Task กับ Auto Click อะไรประมาณนี้อันนี้จะเป็น part แรกเลยนะครับที่พี่แนะนำให้ซื้อเนื่องจากว่าการคลิกของปกตินะครับหรือว่าไอ้ Slow Auto เนี่ยมันโคตรกากนะครับบอกเลยว่ายากแก้ยากยากอะไรวะแย่บ้างนะครับมันช้าเกินไปนะครับจากที่พี่ลองใช้งานมานะครับเอาจริงพี่ก็เล่นมาบางส่วนนะครับสำหรับคนสำหรับคนที่ไม่มี game pass นะครับพี่ลองเล่นแล้วไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ้ยพี่ไหนพี่มี game pass ครบพี่จะมาแนะนำทำไมพี่จะรู้ได้ไงว่าคนที่เขาไม่มี game pass เป็นยังไงนะครับพี่เล่น ไอ ดี หลักที่แล้วนะครับแม่งโคตรยากนะฮะเพราะว่า auto click ก็ไม่ค่อยดีนะครับเราคลิกเองยังดีกว่าเลยนะครับอันนี้เลยนะก็แนะนำเลยนะสำหรับ Auto Clicker ตัวนี้ถามว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็คือการที่เราตีมอนเนี่ยแล้วมันจะคลิกให้เราด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็เหมือนกับการที่เรากด macro หรืออะไรเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวพาไปดูสักแป๊บหนึ่งมีมอนเออตรงนี้ใส่ตัวกากๆสักตัวหนึ่งนะครับอ่ะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับปึ๊บชึบ อ่ะนี่เห็นไหม damage มันจะเด้งรัวๆเลยนะครับถ้าเราลองปิดดูเห็นปะนี่นะครับถามว่าไอ้ slow auto กากมากไหมก็ไม่มากนะครับแต่มันเทียบกับตัวเติมไม่ได้เนาะเห็นปะอ่ะนี่ดูที่ ดี พี เอส ได้นะครับดูที่ ดี พี เอส ได้เนาะเราลองปิด auto click ดูปุ๊บอันนี้ถ้าเราไม่มี auto click เลยก็จะนี่แค่นี้นะครับ สิบแปด เอ็ม เนาะพอเปิด auto click ปุ๊บเมื่อกี้มัน skill นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ให้เห็นภาพใหม่นะสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปิด auto click แบบอ่ะเห็นไหม ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เอ็ม นะครับ สรุปมันจะ สิบแปด เอ็ม หรือ สิบห้า สิบห้า เอ็ม เนี่ยเมื่อกี้น่าติดคีหรือเปล่านะครับอันนี้ skill ละมันก็จะขึ้นขึ้นเยอะอยู่แล้วนะครับนี่อ่ะก็ประมาณนี้เฉลี่ยเนาะอ่ะพอมี auto click slow นะครับนี่มันก็จะ สิบเก้า เอ็ม อ่ะก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับขึ้นมาอีกนิดนึงแต่พอเป็น auto click นี้ปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่ามันจะเด้งขึ้นมาเยอะมากเห็นไหมเกิด ยี่สิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม อันนี้คือมันต่อยคีเนาะ แบบนี่เพิ่มมาสองล้านเลยนะครับสองล้านเลยนะประมาณนี้นะครับสำหรับ Auto Clicker ตัวนี้นั่นเองนะครับต่อมาเป็น Sprint กับ Magnet นะครับถ้าเลือกได้พี่แนะนำให้ซื้อ Magnet ก่อนนะ Magnet กับ Auto Click เนาะเผื่อใครซื้อได้แค่สองอย่างนะครับ สำหรับ Magnet ก็ง่ายๆเลยคือดูดเงินนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกับเงินแค่ไหนเหมือนจะดูดเข้ามาทุกทุกที่เลยนะจากที่ลองลองดูนะครับประมาณนี้ ต่อมา Sprint นะครับ Sprint จะทำให้เราเดินเร็วขึ้นเนาะถ้าเราไม่มี Sprint แม่งเต่ามากนะครับเหมือนเราคลานเลยนะค่อยๆกระดึบมานะครับโคตรช้าเนาะอันนี้ที่พี่มี Sprint แล้ววิ่งเร็วกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าใส่ออร่านะครับมีออร่าอยู่เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับสอง สาม game pass อันดับแรกที่ควรซื้อนั่นเองนะครับต่อมานะครับต่อมาสิ่งที่พี่จะแนะนำให้ซื้อนะครับก็คือ teleport นะครับเอาจริง teleport ถ้าใครมี game pass sprint แล้วก็มีที่ขี่แล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้อ่ะแค่ขยันวิ่งหน่อยนึงนะครับ อ่ะก็ข้าม teleport ไปเลยเนาะต่อมานะครับอีกอย่างนึงที่พี่แนะนำให้ซื้อคือเยนคูณสองนั่นเองนะครับหรือจะเป็น Fast Open ก็ได้เนาะถามว่าสองตัวนี้ช่วยยังไงนะครับ Fast Open ก็จะทำให้เราได้ตัว Mythic ได้ง่ายขึ้นนะครับก็มันจะเปิดได้เร็วขึ้นเนาะนี่นะครับเป็นคูณมันน่าจะคูณสองหรือเปล่านะครับนี่ ก็เปิดไข่เปิดไข่เร็วขึ้นคูณสองอะไรประมาณนั้นเนาะนี่นะครับเพราะว่าเกมนี้มันจะมีการันตี Mythic Legend แล้วก็ตัวรับให้เรานะครับถ้าใครมี Fast Open ก็จะทำให้เราเปิดตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะต่อมานะครับต่อมาเป็นเยนคูณสองเนาะเยนคูณสองอย่างที่บอกเลยคือการที่เราฟาร์มเงินนะครับใครที่แบบเปิดเข้ามาปุ๊บเลยเติมเยนคูณสองเลยเล่นง่ายมากๆเพราะว่าเราได้เงินคูณสองก็เหมือนเราตีมอนหนึ่งตัวแต่เราตีมอนไปสองเออแบบถ้ามี game pass ก็เหมือนเราตีมอนมาสองตัวแล้วนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะครับถ้าใครไม่มีก็เหมือนตีไปตัวเดียวอะไรประมาณนั้นถ้าเราตีบอสเงินก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใครทำ quest ก็จะเพิ่มเยอะขึ้นไปอีกนะครับใครกด boost ก็เยอะขึ้นไปอีกเออนั่นแหละครับประมาณนี้มันมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่แนะนำนะครับเพราะว่ามันดีมากๆนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เกม pass ต่อมานะครับอันดับสองแล้วกันเนาะเป็นห้า game pass แรกไปแล้วนะครับต่อมานะครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วแบบอาจจะตันกันบ้างแล้วถ้าใครมีตัวพวกมีมีพวกนี้นะครับสมมุติว่าเปิดมาด่านท้ายแล้วนะครับสิ่งที่พี่แนะนำต่อมาก็คือเป็น lucky นะครับเป็นพวก lucky พวกนี้เนาะ luck เนี่ยถ้าถ้าส่วนตัวนะครับไม่ได้เล่นยาวนะอ่ะถ้าส่วนตัวเรานะครับส่วนส่วนตัวของเราเองอ่ะไม่ได้เล่นยาวก็เติมแค่ lucky กับ super lucky ก็พอนะครับสอง part นี้เนาะถามว่าสองตัวนี้ช่วยอะไรได้นะครับจะทำให้เราได้ mythic กับตัวที่เป็น legend ขึ้นได้มากขึ้นนั่นเองครับโอกาสได้เยอะขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นนะครับได้มาแล้วมันก็ทำให้เรา up level ได้ดีขึ้นเนาะแต่จริงก่อนที่จะเติม lucky เนี่ยพี่แนะนำให้เติมเป็น เอ็กซ์ พี คูณสองก่อนนั่นเองนะเพราะว่าในแบบนี้เนี่ยมันสามารถยัดเลเวลได้ตัวละครได้โดยที่ไม่ต้องสนใจด่านเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด่านที่แล้วก็อาจจะยัดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม เอ้ยหนึ่งร้อยสิบห้าได้นะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม เฉยเลยอ่าหนึ่งร้อยสิบห้าก็ได้นั่นเองนะครับพี่ก็เลยส่วนตัวพี่คิดว่าเติม เอ็กซ์ พี คูณสองก็ก็น่าจะดีกว่าเติม lucky เนาะ อ่ะนี่นะครับต่อมาก็เป็นพวก storage นะครับแนะนำเลยซื้อซื้อ big ไปเลยแค่ game pass อันเดียวนะครับ storage แนะนำเป็นซื้อ big ไปเลยนะครับไม่ต้องมาซื้อ small ก็ได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับใครอยากเหมาก็เอาเลยนะครับสองอันนี้มันทำให้เราได้เก็บตัวละครได้มากขึ้นนะครับอ่ะก็ในตัวในใน map นี้นะครับจะมีตัวละครที่เป็นตัว damage อ่าที่ damage ต้นจะเยอะกว่า damage ตัวปกตินะครับอ่ะพี่จะเรียกว่าเป็น power up แล้วกันเนาะ สำหรับตัวละคร power up นะครับมันก็จะมีตัวละครเป็นแบบนี่นะครับเป็น damage อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนาะนี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับมันเป็นยังไงนะนี่อ่ะนี่เลยนะครับสองตัวนี้เห็นปะตัวละครนะครับถ้าเป็นตัว power up เนี่ยจะมีทั้งหมดสามขั้นนะครับสามขั้นก็จะมีเป็นตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่มันบวก damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับที่จะเรียกว่าตัว damage เป็นตัวบวก damage power up แล้วกันนะครับนี่เลยที่พี่ย่อว่า พี ยู เนี่ยนะอันนี้ก็คือย่อมาจาก power up นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับมันมีสามขั้นนะขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับโอเคประมาณนี้ ก็เวลาเราได้ตัวละครพวกนี้มานะครับมันจะทำให้เราใช้ตัวได้เก่งขึ้นนะครับก็คือใครปั้นตัวปกติที่มันไม่ได้มี power up มาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครนั้นไม่ได้แรงมากนะครับแต่พอพอเป็นตัว power up เนี่ยมันก็จะแรงกว่าปกตินั่นเองนะครับตัว storage ก็จะช่วยในของช่วยเราในการเก็บตัวละครเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็อัพเลเวลด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อัพแล้วก็เปิด mythic ไว้เยอะดองไว้นะครับมันก็ช่วยด้วยนั่นเอง อ่ะก็จากที่ลองใช้งานมาเอาจริงก็ซื้อ Big Storage อันเดียวก็อยู่แล้วนั่นเองนี่เลยประมาณนี้ต่อมานะครับเป็นขั้นสูงแล้วทีนี้ก็จะ เป็นคนอ่าสำหรับคนหลังๆที่เล่นนะครับเอาจริงมันก็ Extra Equip นี่ก็น่าเติมตั้งแต่แรกเหมือนกันนะก็แล้วแต่แล้วแต่พวกเราแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวพี่จัดอันดับก็ประมาณนั้นเนาะก็อันดับเดี๋ยวค่อยไปสรุปอันดับกันเนาะต่อมา วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ตัวนี้ก็สำคัญในอันดับหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่ามันทำให้เราสุ่มไข่ได้ถูกมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าเรามีมีงบจริงๆนะครับก็สิ่งที่พี่แนะนำให้เติมก็คือเติม Fast Open บวกกับ วี ไอ พี ไปเลยนั่นเองนะครับก็ถูกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็พี่จะพูดก้อนอะไรเยอะแยะวะเออเริ่มรำคาญตัวเองละนี่นะครับตู้มันก็จะถูกลงเนาะอันนี้น่าจะจาก สองจุดห้า ล้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะขอไปด้วยนะครับอันนี้เลย สำหรับ วี ไอ พี ก็จะทำให้เรา สุ่มตัวถูกมากขึ้นนั่นเองนะครับเออเมื่อกี้พี่ลืมมันจะพูดเลยเฉยเลยอ่ะต่อมานะครับจะเป็นสี่ game pass ตัวนี้นั่นเองนะครับสี่ game pass ตัวนี้เนาะเอาจริงก็สาม game pass เพราะว่าคุณยิงเงินคูณสองแนะนำให้เติมแรกๆเลยนะครับ อ่ะสำหรับสาม game pass นี้นะครับถามว่าอันไหนน่าซื้อที่สุดนะครับก็คือ Extra Equip นั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยมันสามารถ stack ได้นะครับคำว่า stack ของมันคือเพิ่มจากเจ้า quest ได้นั่นเองนะครับนี่ achievement ตัวนี้นะแล้วก็ stack กับ game pass อันอื่นถ้ามันมีเข้ามานะอันนี้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็เป็น multi open นะครับเปิดห้าเนาะนี่มันก็จะช่วยให้เราเปิดตัวละครได้มากขึ้นอีกนะครับก็เพิ่มไปอีกห้าตัวน่าจะใช่นะครับนี่เลยเพิ่มไปแบบดื้อๆห้าตัวแล้วนะประมาณนี้นะครับ Extra Equip ทำอะไรได้นะครับ Extra Equip จะทำให้เราใส่ตัวละครได้มากขึ้นนะครับแน่นอนว่า damage ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ นี่เลย auto click ก็เหมือนกันนะมันก็ช่วยเหมือนกันนะครับเวลาเราใส่ตัว damage ที่เยอะขึ้นนะครับนี่อ่ะสมมติว่าเราใส่ได้สัก สามตัวแล้วกันเนาะปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะนี่นะครับใส่ตาม damage ที่มันมีเยอะสุดเลย อ่ะนี่ก็จะเป็น สองจุดสาม ล้านนี่เราก็จะเห็นได้ว่า ดี พี ซี มันก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับตามจำนวนตัวละครที่เราใส่เนาะเดี๋ยวพี่กด equip ไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมเป็น ห้าจุดหกหก ล้านแล้วนั่นเองนะครับส่วน Extra Equip เนี่ยก็สำคัญมากๆในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันทำให้ตัวเราเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไอ ดี เราเก่งเนาะเออประมาณนี้นะครับต่อมาเป็น Multi Open Multi Open ก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วจะทำให้เราได้การันตีเร็วขึ้นนั่นเองแล้วก็เปิดตัวได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้ นี่เลยนะครับต่อมาเป็น Omega Luck นะครับก็จะทำให้เราได้ แบบอัตราออกมากขึ้นนะครับอัตราออกอะไรวะค่า luck มากขึ้นก็ทำให้เราได้ค่าอัตราออกของ mythic มากขึ้นนั่นเองนะครับเออเริ่มเริ่มลิ้นพันแล้วขออภัยนะครับอ่ะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ game pass ที่แนะนำให้ซื้อเนาะก็จัดอันดับตั้งแต่แรกเลยนะครับเข้ามาเริ่มเลยเริ่มเริ่มเลยก็แนะนำให้ซื้อเป็น Auto Click Spin แม่เหล็กนั่นเองนะครับต่อมา Advance ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็น Teleport แล้วก็เป็นเงินคูณสองเนาะ ต่อมาก็จะเป็น Fast Open อ่ะเอาจริงก็แนะนำเป็น วี พี ต่อมาเหมือนกันนะแต่ก็เป็น เอ็กซ์ พี คูณสองก่อนก็ดีนะครับต่อมาเป็นกระเป๋า อ่ะเป็น วี พี เป็น Luck นะครับอ่ะ Luck พี่แนะนำให้เติมช้าๆเลยก็ได้นะเพราะยังไงถ้าใครเกลือมากก็โดนการันตีอยู่ดีเนาะ ต่อมานะครับหลังจากที่เราซื้อพวกนี้ไปแล้วนะครับซื้อพวกนี้ไปหมดแล้วเนาะก็มาซื้อเป็น Extra Equip นะครับ Multi Open แล้วก็ Omega Luck นั่นเองนะครับ Omega Luck จะเป็นสิ่ง อย่างสุดท้ายเลยที่พี่แนะนำให้เติมนะเพราะว่าถึงเราจะมีโอกาสหรือว่าค่า luck เยอะแค่ไหนแต่ถ้าเราเกลือแม่งก็การันตีอยู่ดีนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะจบเลยนะครับแต่ถ้าใครมีงบที่จะแบบเติมแบบโอ้ยพี่ผมมีเยอะพี่ผมไม่อยากซื้อตามที่พี่บอกนะครับก็แนะนำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็เป็น Spin Magnet Auto Click Fast Open วี พี นะครับอันนี้ก็ตามที่ถ้าถ้าพี่เล่นพี่จะเติมตามนี้นะครับแต่ก็จริงๆพี่แนะนำแบบตามอันดับราคาเนาะถ้าพี่จะเล่นแล้วพี่จะเติมก่อนนะครับจะเป็น Spin Magnet Auto Click Fast Open วี พี นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเยนเป็น เอ็กซ์ พี แล้วก็มา Storage มา Luck เนาะเห็นปะทุกคนจะเห็นได้ว่าพี่จะซื้อ Luck เป็นอย่างท้ายๆนะครับแล้วก็ มีงบขึ้นมาหน่อยก็ Extra Equip Multi Open นั่นเองนะครับแล้วค่อยไปเหมา Luck ทีหลังแล้วก็อย่าลืมซื้อ Storage ด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้ game pass ก็แบบนี้ไม่มีอะไรมากนะครับหลายๆคนก็เล่นนานแล้วนะครับพี่ก็อาจจะมาช้าไปแต่ก็อยากทำคลิปไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อใครที่อยากจะลองเล่นดูนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำ ดี พี ซี ที่เอาไว้ เอ เอฟ เค นะครับจริงๆก็มันไม่ต้องแนะนำอะไรหรอกถ้า พี่พูดก็อาจจะไปตีกับใครคนอื่นเขานะครับแต่มันเป็นการแนะนำของพี่ส่วนตัวเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเป็นการ เอ เอฟ เค นะครับฟาร์มแล้วกันเนาะว่าเอ้ย ดี พี ซี เท่านี้ควรฟาร์มตรงไหนนะครับดูยังไงว่าเราควรฟาร์มโลกไหนนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นเก่าก็อาจจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ